เราไปตะลุยดีกว่าคนดู อ๋อ เป็นเนื้อเรื่อง Your skill Pokemon Battle I หลังจากนี้ก็ผมขออนุญาตคุณผู้ชมเร่งสปีดอีกรอบนึงเลยละกัน เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรในถ้ำตรงเนี้ย แล้วบวกกับว่า และเพราะว่าคนในไลฟ์ก็มาปรึกษาเรื่องปัญหาชีวิตกับผมด้วย ผมก็เลยอยากจะตัดตรงนี้ออกด้วยความเป็นส่วน เพิ่มคีย์ก่อน ลดความแม่นยำเรา ไป ลดความแม่นยำ เรียบร้อย เราต้องเอาฝั่งนี้ โอเค เอาอีกแล้ว มึงมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเราก็ 4 ตัว แน่นอน ฮิว มีฮิวด้วยเหรอ โกงเกินไปแล้ว มีฮิวได้ด้วย โกงเกินไปแล้ว โกงกลับ เอาหินเราไปแทงก่อน มา เราสู้กับปลาบินเราตีมัน โดนพิษไปสิ เฮ้ย เพิ่ม defense เราต้อง Take Down ปะ Take Down ไปเลยแล้วกัน ไม่งั้นไม่ไหว โอ้โห Take Down ไม่ลด โอ้เพิ่มเกาะรัวๆเลย โดนพิษไป โอ้ ตัวนี้ไหว เรา เฮ้ย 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 ท่าอะไรอ่ะ เฮ้ย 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 โอ้โห ท่าอะไรวะเนี่ย ออกนอกโลกแล้ว โอ้ ตัวนี้ไหว ตัวเดียว ตัวสุดท้าย โอเค นีโดคิงเราแบก Fury Attack ไป โอ้เป็นไงล่ะ โดน Fury Attack เรา อาบราต้องไม่ไหวอ่ะ เอาคนก็ไปรวมร่างกับโปเกมอนอีก
ไอเอ๋อตัวโปรด 5,555
ใช่ เออ ตัวโปรด ด็อกเตอร์ปัญญาอ่อนมาเนี่ย เอาตัวเอง ไว้ได้ตั๋วเรือ เรียบร้อย เรียบร้อยเราพลาด เฮ้ย <laughs> หน้าอย่างเอ๋อเลยอ่ะ แต่เท่อะหน้าอย่างเอ๋อแต่เท่มากเลย โอ้ตัวอย่างเท่ เฮ้ย มีโปเกมอนด้วยเหรอ เฮ้ย เอาตัวนี้ลูปาป้าชอบ ชอบโปเกมอนตัวนี้
น่ารัก 555
อุ้ยตัวนี้โปเกมอนตัวโปรดเลย แน่นอนลูปาป้าต้องอยู่ในทีมของเรา ลองดูก็ได้วะ ลองดูน้ำ อะไรอ่ะ ลองดูอีกร่าง เดี๋ยวลองดูอีกร่าง ร่างนี้ไม่ผ่าน เปลี่ยนอีกร่าง เราจะเปลี่ยนอีกร่างดูมันจะเป็นยังไง มันหนักกว่าเดิมอีกนะ สู้ยิมก่อน ยิมนี้เราต้องเอาโปเกมอนพืช ออกมาดิลูก นี่ผมก็วอร์มมือกับลูกน้องในยิมของคาซึมิตอนนี้เพื่อที่จะเตรียมตัวไปสู้ศึกหนักกับหัวหน้ายิมน้ำของเรา เดี๋ยวผมตัดไปตอนเจอไปเลย ไป ยิมเนี้ยเหรอ เอาตัวนี้ ตัวนี้ สองตัว โอเค confirm สู้ยิมกัน ดูสิ ตัวบ้าเลยเนี่ยฮะ โดนเถาวันตีมา หุยหุยแรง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  Take Down ไป โอ้โห โดนสะท้อน โอ้แรงเกิน เอาไอ้ติ๊กตอกมาแบกนะ
อารมณ์มาก
แรงเกินไป ติ๊กตอกแบกหน่อยลูก เอาไป หี อย่าโกงกูนะ อย่าโกงกูนะ โอเค อย่า โดนโกงปะเนี่ย โดนโกงว่าแล้ว โดนโกง โดนคิวเลือด ต้องเจอ double kick ไป โดนไป โอ้โดนสะท้อน กระจอกนะ โดน double kick ไป ดูตัวถัดไปดิมันจะเป็นยังไง ตัวอะไรวะนั่นอะ ฮะ ตัวบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยมันดูดเลือด เสียใจด้วยเราเป็นพิษอะเพื่อน ไม่เป็นไรอะครับ เพราะว่าเป็นพิษกับพืช อู้โดนจุยจุย โดนจุยจุยนี่ไม่ดีละ โดนจุยจุยนี่คือไม่ดีละ คิว โดนจุยจุย โอ้โห โอ้โอ้โอ้อย่าอย่า Double click ได้ไหมอะโอ้โหโดนจุยจุยปะเนี่ยเอาอีกแล้ว โอเค โอเคไม่โดนจุยจุยก็โอเคแล้ว อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนอย่าติดโอเคโอเค
ทำไมตีเขาแล้วเลือดเราลด
มันสะท้อนได้มันมี skill สะท้อน แล้วเมื่อกี้ไอตอนที่โดนไก่วิ่งบนหัวมันคือ confuse มันคือสถานะมึนงงทำให้ เราตีไม่โดนเขาแล้วเขาก็จะเลื่อนลดเรา Steam เอาดีเออ ได้ยิมไหนมาก็ใส่ให้หมดอะ Water Pulse วันนี้ผมขอพักสำหรับ part นี้ไว้ก่อนเดี๋ยว part หน้าเราจะไปที่ยิมไฟฟ้าและไปขึ้นเรือสำราญกันทุกคนสำหรับวันนี้ผมต้อยเจอนี่ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า bye bye ไปแล้ว